แต่ตอนเนี้ย มันกำลังเหนื่อยแล้วมันค่อนยุ่งยากมากเพราะว่าเราเห็นเลยการส่งสัญญาณของอิสราเอลเนี่ย ยังไม่ได้มีการอ่อนข้อเลยนะที่เราคุยกันเนี้ย อิสราเอลยังไม่ผ่อนและกำลังจะไปสู่การที่จะเลือกเอาอีกแล้วเดี๋ยวไปสัมพันธ์กับโซเวียตที่เลือกผู้นำใหม่ชัดเจนแล้วนะอันเนี้ย
ค่ะ
ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ว่าเขาก็ต้องใช้มาตรการนี้คือความเบ็ดเสร็จ เลยถามว่า โอ้มันอยู่ในภาวะร้ายแรงไหมร้ายแรง ที่ร้ายแรงก็คือประชาชนนั่นแหละ ลำบากใช่ครับ เดี๋ยวก็ไปสัมพันธ์กับเรื่องฮูตีที่ว่าค่อนข้างจะเป็นตัวแปรอีกตัวนึงที่ทำให้เกิดความยุ่งยากเนื่องจากผู้นำฮูตีเนี่ยก็ หลุดจากเก้าอี้ไปแล้วตอนนี้บ้านเมืองมันเหมือนแก๊งอันธพาล ดูแลเมืองอ่ะ คือเราก็ต้องให้เกียรติเชื่อถือรัฐบาล อิสราเอลนะเมื่อเขารายงานตัวเลขมาจำนวนตัวประกันเนี้ย ยังอยู่ประมาณนี้แต่ถามว่าลึกลงไปเอ๊ะแต่ว่าแล้วยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย คือจำนวนมันโอเคไงแต่มันไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ไหม ทั้งสี่สมรภูมิเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยสัมพันธ์กันหมดว่าไอ้จะหยุดหรือไม่หยุดหรือจะเดินอย่างไรเนี่ย มันเป็นมหาอำนาจอยู่ข้างหลังหมดแต่จะยุติได้ก็ต้องคือคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นชอบร่วมกันแล้วจะยุติได้แต่ณตรงนี้ที่เราพูดคุยกันอยู่เนี่ยโลกของเราเนี่ยกลับเข้าไปสู่บรรยากาศของสงครามเย็นอีกแล้ว ครับ
เหตุการณ์ในฉนวนกาซาตอนนี้อะค่ะเสแมวมันเป็นยังไงบ้างคะมันมีส่วนไหนที่สงบหรือว่าลดความรุนแรงลงไปบ้างแล้วหรือยังคะอีกทั้งก็ยังมีรายงานข่าวว่าสงครามกาซาในตอนนี้เนี่ยกำลังมาถึงจุดที่ชาวปาเลสไตน์เนี่ยกำลังจะอดอยากกันเป็นจำนวนมากเลย เสแมวมองความเสี่ยงนี้ยังไงบ้างคะที่เกิดขึ้น
โอ้มันเสี่ยงสูงมากเลย เพราะว่าทางอิสราเอลยืนอยู่ตรงหลักเลย เรียกว่าต้องเบ็ดเสร็จให้ได้ ทั้งที่ตอนนี้มันเหมือน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะถ้ามองในเรื่องของการทหารเนี่ยแต่เขาก็ยืนยันว่า ไอ้ที่ถอยบังคับวิถีให้คนเนี่ยไหลลงมาถึงตอนใต้จนไปติดอียิปต์ตรงด่านราฟาซึ่งเป็นด่านที่จะช่องผ่านเข้าอียิปต์ต่างฝ่ายก็ต่างปิดเพราะกลัวทะลักมาเป็นล้านแต่ตอนนั้นเนี่ยอิสราเอลก็บังคับวิถีเนี่ย ให้ คนปาเลสไตน์เนี่ยนะทั้งฮามาสถอยล่นลงมาถึงตรงนี้ตอนนี้พอถอยล่นตรงนี้หมายว่าจัดการตอนเหนือได้ทั้งหมดแล้วกินรวบมาเรื่อยมาถึงตอนกลางปั๊บลงมาถึงล่างสุดอ้าวพอมาถึงล่างสุด ตอนนี้ต้องการกวาดล้างไปเสร็จก็ยังไปตั้งข้ออ้างว่าทางการข่าวนี่แหละชัดเจนว่าไอ้ตรงลาฟาเนี่ยไอ้พวกฮามาสนั่นแหละไปสุมหัวอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ก็ต้องหมายความว่าเอาประชาชนกลับขึ้นไปใหม่ แล้วจะได้เบ็ดเสร็จตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันเลยเกิดภาพจลาจลไง ที่มีอาหารการกินที่ทางสหประชาชาติเอาไปส่ง แล้วก็ภาพที่อ้าว ทหารไปกราดยิงเลยหาว่าไอ้ประชาชนเป็นภัยคุกคามวิ่งลุกฮืออะไรจะมาแล้วก็ตายกันไปร้อยๆ ก็กลับมาเป็นปัญหาที่ ลุกฮือขึ้นมาอีกแต่ตอนนี้อิสราเอลก็ยังยืนอยู่ดีนะ ว่าไอ้ฮามาสยังอยู่ตรงนั้นเมื่อ2 วันที่ผ่านมาก็ยังไปจัดการในโรงพยาบาลอีก ในกาซาซิตี้อีก ซึ่งตอนนี้มันก็ทำให้ ประเทศ อะไรมหาอำนาจข้างหลังก็สะดุ้งนะฮะ แล้วก็ยืนยันไม่ได้สนใจเรื่องการช่วยเหลือ ทางมนุษยธรรม คือยังจะต้องคือยึดหลักว่าต้องจัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดก่อน แล้วค่อยมาคุยกันแล้วค่อยดูแลกัน แต่สุดท้ายเนี่ยพี่ใหญ่คือทางสหรัฐเนี่ยก็อดรนทนไม่ไหว มันเห็นสภาพเพราะไม่งั้นทุกคนจะไม่ตำหนิอิสราเอลอย่างเดียวหรอกเดี๋ยวมันกลับทั้งโลกมันกลับไปตำหนิพี่ใหญ่ด้วย พี่ใหญ่ก็เลยต้องมีการส่งกำลังทางอากาศ ลงมา โปรยของลงมาในพื้นที่ นะฮะเพื่อให้ประชาชนได้มีของกินขณะเดียวกันก็ ฟึบเข้ามาทางเมดิเตอร์เรเนียนทางทะเลก็ เพื่อจะเอาอาหารการกินเนี่ย เข้ามาส่งมาช่วยในตรงราฟานั้นให้กับ พี่น้องประชาชนปาเลสไตน์กับพวกฮามาสก็ว่าไปอันนี้ก็บรรเทาเรื่อง มนุษยธรรมไปก่อนแต่ตอนนี้ มันกำลังเหนื่อยแล้วมันค่อนยุ่งยากมากเพราะว่าเราเห็นเลยการส่งสัญญาณของอิสราเอลเนี่ย ยังไม่ได้มีการอ่อนข้อเลยและจริงๆในหลักทางทหารเนี่ยส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นถ้าจะพูดถึงการว่าเจรจาเนี่ยต้องชิงความได้เปรียบเหมือนเบ็ดเสร็จก่อน แล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้คนที่กุมสภาพเบ็ดเสร็จเหมือนไอ้นี่ถือปืนและไอ้นั่นมือเปล่าอ่ะแล้วค่อยเจรจา มันก็จะบังคับวิถีไปได้ตอนนี้มันกำลังเป็นบรรยากาศแบบนั้น ซึ่งจริงๆเขาบอกเอ๊ะมันน่าจะคุยได้แล้วจน ไปตกลงถึงขั้นจะปล่อยเรื่องขอร้องเรื่องตัวประกันอิสราเอลก็ยังไม่คุยเลยทั้งที่ตัวประกันของตัวเองก็ยังอยู่นะ100 กว่าคนเนี่ยแต่ว่าทางนู้นบอกอ้าวเดี๋ยวปล่อยทางเขาร่วมพันเอาทางนี้กลับคืนไปก็ยังไม่คุยเลย แต่จริงๆเนี่ย ทุกคนก็บอกว่าถามตัวเลขเนี่ยเฮ้ยจริงๆไอ้ตัวประกันตอนเนี้ยจริงๆตัวเลขมันเท่าไหร่กันแน่ที่เหลืออยู่นะไม่ว่าจะของทั้งสองฝ่ายเนี่ย มันไม่มีใครรู้ตัวเลขจริงๆเนี่ย แต่มันเราเนี่ยจากที่มี ว่ากันมาแต่อันเนี้ยเห็นจากมาตรการเขานะที่เราคุยกันเนี้ย อิสราเอลยังไม่ผ่อนและกำลังจะไปสู่การที่จะเลือกเอาอีกแล้วเดี๋ยวไปสัมพันธ์กับโซเวียตที่เลือกผู้นำใหม่ชัดเจนแล้วนะอันเนี้ย
ค่ะ
ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ว่าเขาก็ต้องใช้มาตรการเนี้ยคือความเบ็ดเสร็จ เลยถามว่า โอ้มันอยู่ในภาวะร้ายแรงไหมร้ายแรงที่ร้ายแรงก็คือประชาชนนั่นแหละ ลำบากใช่ครับ
เท่ากับว่าเราอาจจะยังไม่ได้เห็นโอกาส ของเรื่องการเจรจาหยุดยิงในรอบนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าอีกก็ต้องดูการปฏิบัติการคราวนี้ว่าอิสราเอลเขาสมมติว่าเขามั่นใจว่าเขาเบ็ดเสร็จแล้วปั้งตรงเวลาฟาเนี่ยนะ อันนั้นล่ะ
เขาก็เจรจา
เราจะเห็น โอกาสและเจรจาแล้ว เพราะตอนนี้เขาถือว่าถ้ากำลังทางภาคพื้นหรือทางอากาศที่ทางฝ่ายนู้นจะมาโจมตีเขาไม่มีแล้วนี่ มันแทบไม่มีแล้วแหละเพราะไอ้ทางตอนเหนือมันก็เฮสบอลเลาะห์อะไรมันลุกอะไรมาไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนเดี๋ยวก็ไปสัมพันธ์กับเรื่องฮูตีที่ว่าค่อนข้างจะเป็นตัวแปรอีกตัวนึงที่ทำให้เกิดความยุ่งยากเนื่องจากผู้นำฮูตีเนี่ยก็ หลุดจากเก้าอี้ไปแล้วตอนนี้บ้านเมืองมันเหมือนแก๊งอันธพาล ดูแลเมืองอ่ะ มันก็จะส่งผลในเรื่องไอ้ตรงทะเลแดงอีกแล้วเอาอีกแล้ว พอทะเลแดงเมื่อไหร่เนี่ยกระทบเศรษฐกิจโลกอีกแล้ว เรื่องการขนส่งชัดเจนเรื่องน้ำมันเรื่องโอ้มันยุ่งไปหมดเรื่องการส่งสินค้าเรื่องค่าขนส่งที่จะต้องขึ้นเรื่องราคาสินค้าที่จะต้องขึ้นอันนี้เดี๋ยวว่าไปแล้วก็ ไอ้อะไรนะไอ้คนที่ก่อกวนเนี่ย มันเป็นกบฏที่หมายความว่าไม่รู้จะหาตัวแบบไหนไปพูดคุยอ่ะ ยกเว้นก็อาจจะต้องใช้การยุทธจัดการเหมือนกันแต่การยุทธจัดการเนี่ย มันก็ยังไม่ถึงขั้นการยกกำลังไปอีก มันก็เกิดจะต้องเป็นการโจมตีทางเรือหรือว่าเอาทางเรือไปหรือทาง เครื่องบินไปโจมตีแต่ตรงนี้จะถึงตรงนั้นระดับไหนมั้ยเนี่ยคงจะต้องเฝ้าดูสถานการณ์ที่ เยเมนเนี่ยพอสมควรใช่ครับ
ค่ะในเรื่องของตัวประกันค่ะอย่างที่เสแมวได้กล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยถามถึง
ครับ
ตัวประกันคนไทยเล็กน้อยค่ะว่าตัวประกันคนไทยที่ยังเหลืออยู่เนี่ยค่ะเสแมวคิดว่า
หก
ยังอยู่ไหมคะ เพราะด้วยจำนวนตัวเลขเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้อย่างแน่ชัดเลย
คือตรงเนี้ยเรา <laughs> ก็ต้อง นั่นแหละอันเนี้ยคือเราก็ต้องให้เกียรติเชื่อถือรัฐบาลอิสราเอลนะ เมื่อเขารายงานตัวเลขมา แต่ตัวเลขเนี่ย มันสัมพันธ์กับที่แรงงานฝ่ายไทยคุยกันนะ กับที่คนไทยคุยกันว่าเอ๊ะลูกฉันยังไม่กลับมา ลูกฉันยังนั่นปั๊บ ไอแรงงานที่กลับมาเอ้ยเพื่อนยังถูกจับนะ อะไรเนี่ย และตัวเลขทางนู้นที่เขารายงานมาเพราะเราถือว่าตัวเลขที่รัฐบาลอิสราเอลเขารายงานมาเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เขาได้จากฝั่ง ไอ้ฮามาสเหมือนกันจริงไหม
ค่ะ
เขาก็
ค่ะ
แล้วก็มาพิสูจน์ทราบอันเนี้ยตัวเลขยังสัมพันธ์กันอยู่เชื่อมั่นว่าจำนวนตัวประกันเนี้ย ยังอยู่ประมาณนี้แต่ถามว่าลึกลงไปเอ๊ะแต่ว่าแล้วยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย คือจำนวนมันโอเคไง แต่มันไม่รู้ว่า ยังมีชีวิตอยู่ไหมอันนี้ก็ต้องภาวนาอย่างเดียวว่ามีชีวิตอยู่หมดอ่ะก็ต้องตั้งสมมติฐานไปอย่างนั้นก่อน เพราะว่าเราก็ต้องเจรจากันไป ใช่ไหมทางฝ่ายการเมืองต้องไปที่ตรงกาตาร์อยู่ดีแล้วเพื่อพูดคุยกับผู้นำฮามาสอะไรส่งสัญญาณกันไปอันนี้กระทรวงต่างประเทศทำอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้วไม่ได้หยุดแต่สิ่งที่เรา ไม่มีอิทธิพลเพียงพอที่จะไปกดรัฐบาลอิสราเอลว่าต้องเดินดำเนินกลยุทธ์เนี่ยตามทั้งที่ประเทศมหาอำนาจต่างๆยังบอกเลยเฮ้ยหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วพูดคุยเนี่ยเขายังไม่ยอมเลยฉะนั้นตรงนี้เรามันเล็กมากอ่ะแต่ว่าก็ต้องมีความหวังกันต่อไปใช่ครับผมครับ
ค่ะในส่วนของฉากทัศน์ต่อไปของสงครามเนี่ยค่ะเรื่องของพี่ใหญ่อย่างสหรัฐเนี่ยจะเลิกหนุนหลังอิสราเอลเราจะได้เห็นภาพนี้กันไหมคะในสงครามนี้
ครับ โอ้ไอเรื่องจะหนุนนี่เลิกเลยนะ คือมันต้องหนุนอยู่ หนุนมากหนุนน้อยเท่านั้นเอง เพราะอย่าลืมว่าเศรษฐีใหญ่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเบื้องหลังก็คือคนยิวทั้งนั้น นะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยมันอะไรเขาเรียกว่า มันปฏิเสธไม่ได้เลย และขณะเดียวกันเนี่ยการเข้ามาสู้รบต่างๆที่รัฐบาลอเมริกันต้องใช้งบประมาณพอสมควรเนี่ย เอามาสนับสนุนเนี่ย แต่ก็อย่าลืมว่าไอ้เงินที่สนับสนุนจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนเรียกว่าถ้าจะ2 ใน 3เลยนะ มันเข้ากลับไปตกผลประโยชน์ในประเทศสหรัฐตามเดิมอ่ะ เพราะมันก็เป็นเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ผลิตจากทางนู้นนั่นแหละ แล้วมันมีแค่ส่วน1 ใน 3ที่ลงมาตรงนี้ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย จากสีสมรภูมิในโลกเนี่ย ที่กำลังมีปัญหาทางสงครามกันอยู่เนี่ย ของเมียนมาเหมือนคล้ายๆภายใน อิสราเอลฮามาสเนี่ยเหมือนภายนอกอีกสมรภูมิหนึ่งสมรภูมิใหญ่นั่นล่ะไอยูเครนกับรัสเซียแล้วก็มาทะเลจีนใต้นะที่จีนใหญ่ไต้หวันเกาหลีฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นหึ่มๆกันอยู่เนี่ยนะฮะทั้ง4สมรภูมิเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยสัมพันธ์กันหมดว่าไอ้จะหยุดหรือไม่หยุดหรือจะเดินอย่างไรเนี่ย มันเป็นมหาอำนาจอยู่ข้างหลังหมด ฉะนั้นต้องขอให้ผู้ชมผู้ฟังเนี่ยเข้าใจกันเลยว่าสงครามตรงนี้ ประเทศคู่กรณีที่ เผชิญกันอยู่เนี่ย เป็นการเผชิญและสู้รบกันไปแต่จะยุติได้ ก็ต้องคือคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ย เห็นชอบร่วมกัน แล้วจะยุติได้แต่ณตรงนี้ที่เราพูดคุยกันอยู่เนี่ยโลกของเราเนี่ยมันกลับเข้าไปสู่บรรยากาศของสงครามเย็นอีกแล้ว สงครามเย็นคือสงครามขั้วตะวันออกตะวันตกตะวันออกเนี่ยนะปีกสองปีกเนี่ย แต่ว่ามันเป็นปีกในแง่ลักษณะว่าจากสงครามเย็นในอดีตเนี่ยมันเป็นการสู้รบในอุดมการณ์ คอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตย ปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนตัวอุดมการณ์เป็นรัฐมหาอำนาจ คือขยายอำนาจ ของกลุ่มตะวันตกตะวันออกเช่นเดิม นะครับขยายอำนาจหมายความว่าไงขยายอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์ เพื่อไปกำหนด จุดตั้ง ยุทธภูมิทางทหารที่ได้เปรียบ ฉะนั้นเขาจะขยายไปตรงจุดที่ว่ามันเกี่ยวข้องว่า เพื่อยันกันนะไอ้นี่จะลุกเราต้องไปมีตรงนี้ยันไว้ก่อนแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ย มันไปยึดชัยภูมิที่เป็นทรัพยากร ที่จะนำมาพัฒนาทางเศรษฐกิจ นี่ละ สุดท้ายปลายทางเนี่ยกลับไปสู่ความมั่นคงทางเศรษฐกิจของมหาอำนาจ ไม่ใช่ปั๊บเพียงแต่ว่าไอ้ตะวันตกตะวันออกเนี่ยตะวันออกตอนนั้นในอดีตที่เป็นทางคอมมิวนิสต์เนี่ย ที่จริงเนี่ยนะทางรัสเซียเป็นคนนำนะ แต่ปัจจุบันเนี้ยปีกเนี้ยซึ่งมีรัสเซียมีจีนเป็นพี่เบิ้มเนี่ย ตอนนี้มันกลับกันละ กลายเป็นว่าจีน มาเป็นคนนำ แต่ยังอยู่ปีกเดียวกัน นะก็มีรัสเซียจีน ขยายอิทธิฤทธิ์ไปอีกแล้วบริกใช่ไหมไปถึงบราซิลมีอินเดีย แต่จริงๆแล้วเนี่ย นั่นแหละมันคือการไปกำหนดภูมิรัฐศาสตร์ไง และกำหนดในพื้นที่ที่จะไปสู่การความมั่นคงทางเศรษฐกิจฉะนั้นไอ้การสู้รบแบบตรงเนี้ยในบางพื้นที่มันจะแรงได้บางพื้นที่ต้องผ่อนเหมือนกันเพราะว่ามันเกี่ยวพันกันหมดเหมือนที่สงครามเมียนมาบ้านเราเนี่ยข้างหลังมันก็เกี่ยวพันอีกแต่เกี่ยวพันหลักเปิดหน้าชัดๆเลยคือพี่ใหญ่จีนพี่ใหญ่จีนก็เลยต้องจับทั้งรัฐบาลกลางจับทั้งไอ้กลุ่มชาติพันธุ์เฮ้ยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยแต่ถ้าจะยิงกันก็อย่ามายิงท่อน้ำมันเท่านั้นก็แล้วกันนะไม่งั้นเดี๋ยวเป็นเรื่องแล้วก็หงุดหงิดก็จัดการไอ้จีนสีเทาด้วย จีนสีเทาก็จะต้องเกิดขึ้นที่ไหนที่มีสมรภูมิการสู้รบไอ้ธุรกิจสีเทานี่ต้องไปเกิดทุกที่ไม่ต้องห่วง เหมือนกันจีนก็ต้องให้รัฐบาลกลางเมียนมาไปจัดการไงล่าสุด ถ้าไม่จัดการเดี๋ยว ผมส่งกำลังเข้าไปเองนะอ้าวหรือไม่ไอชาติพันธุ์เองไปจัดการมา ฉะนั้นเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันหมดเพราะว่าเขายังต้องใช้พื้นที่ตรงนั้นเป็นช่องออกทางทะเลทำมาหากินไปพอย้อนกลับมาตรงนี้เหมือนกัน อิสราเอลทะเลแดงนี่โอ้โห ไม่งั้นทุกคนก็ต้องไปอ้อมแหลมกูดโฮปก็ต้องไปทะลุสุเอซดีกว่าไปใกล้ฉะนั้นสินค้าแต่สินค้าตัวนี้มันน่ากลัวไงเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับพื้นที่ตะวันออกกลางซาอุดิอาระเบียน้ำมันมันก็ต้องใช้เส้นทางนี้ในการที่จะขนไปกระจายออกไป แต่ประเทศไทยเนี่ย นักธุรกิจเราก็ต้องเข้าใจแล้วตอนนี้บางทีส่งสินค้าไป หรือสินค้าแจ้งมาโอ๊ยผ่านไม่ได้แล้วเปลี่ยนเส้นทางอ้อม เอาตัวเลขต้องเพิ่มนะครับค่าขนส่งโอ้โหแล้วไอ้ปลายทางจะไปถึงช้าไปสัก2 อาทิตย์ถึง20 วัน
2 อาทิตย์
หรือสุดๆถึง3 อาทิตย์โอ้โห หมดแรงเลย มันกระทบกระเทือนกันไปหมดเนี่ยถึงชี้ให้เห็นว่าตรงอิสราเอลเนี่ยมันน่ากลัวตรงไหนว่า เอาละอิสราเอลจะหยุดหรือไม่หยุดเนี่ยยังไงยืนยันถ้าสุดท้ายถูกบังคับวิถีโดยพี่ใหญ่และ ประชาคมทางฝ่ายประชาธิปไตยนะก็เชื่อว่าเขาจะผ่อนตัวลงแต่ไอ้การทะเลาะเบาะแว้งที่ทำให้เกิดผลกระทบเนี่ย ยังหยุดยากเพราะมันเป็นการรบที่ไม่ใช่รัฐต่อรัฐ มันเป็นอิสราเอลเนี่ยไป
ค่ะ
รบกับไอ้กลุ่ม ก่อการร้ายฮิสบอลเลาะห์ ไอ้ฮูตี เนี่ยมันก็เลยเป็น ปัญหาที่ว่ามันจะจุกจิกจุกจิกจุกจิกนะฮะแล้วตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดว่ากำลังไปรบกับพวกเรียกว่า นักรบ ไร้ระเบียบ ไร้ระเบียบวินัย ก็คือฮูตีเพราะว่าตอนนี้พอเยเมนเนี่ยเป็นปัญหา ล่าสุดเพิ่งวันที่10กว่าๆมั้งท่านก็นายกก็เพ่นออกไปแล้วตอนนี้บ้านเมืองกำลังอยู่ในแบบเขาเรียกว่าอะไร เหมือนไร้กฎหมายอ่ะ มันเป็นผู้อิทธิพลก็ปล้นจี้ปล้นจี้ปล้นจี้นะไอ้พวกกองกำลังนี้ก็มาปุ๊บเนี่ยเราก็เสียวอีกแล้วเฮ้ย ไอ้ช่องแคบเนี่ยในตำนานเอาอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเอาอีกแล้วนะไอ้ช่องแคบเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นไอ้อะไรเขาเรียกว่าโจรสลัดอะ มาอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยขนาดตอนนี้ไม่มีโจรสลัดมันก็ยิงถล่มไอ้เรือสินค้าอยู่แล้วนะเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาเพราะว่ากลายเป็นว่าทำลายเรือสินค้าอ้างว่าจะไปสนับสนุนอิสราเอลแต่ไม่ดีเดี๋ยวจะผสมผสานในการมาปล้นเนี่ยล่ะ เอามาใช้ประโยชน์ในการที่ตัวเองจะกลับไป ในเยเมนกันอีกเนี่ยมันจะอีลุงตุงนางเพราะว่าพอจะไปกล่าวหาว่าเอ้ยรัฐบาลเยเมนเหรอ ไอ้รัฐบาลเยเมนก็บอกไม่ใช่ผมไม่มีแล้วอ่ะตอนเนี้ยมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยที่เราจะจำเป็นจะต้องเฝ้าติดตามเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบลามเข้ามาในทะเลแดงซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำสำคัญที่จะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจได้ใช่ครับผมครับ